สวัสดีค่ะเบลนะคะ bellyly นะคะ ก็กลับมาเป็นรูปแบบคลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้คือเพิ่งกลับมาจากงาน jeban นะคะ ครบรอบ 8 ปีนะคะ จัดขึ้นที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ แล้วก็ได้ถุงอ้วนมาด้วยถุงนึงนะคะ ก็เลยจะรีบมาเห่อมาเปิดถุงให้ดูกันว่าในถุงอ้วนนี้เขาใส่อะไรมาบ้างนะคะ นี่ถุงหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านเลยนะคะ ก็ถ่ายวิดีโอนี้เลยนะ เพราะว่าเห่อมากแล้วไหนๆก็แต่งหน้าแล้วนะ ก็เอาซะหน่อยนะคะ ในถุงก็จะมีพวกเครื่องสำอาง นะสกินแคร์ต่างๆ ซึ่งแบบว่า กรี๊ดกราดมากจริงๆแล้วยังไม่ได้ดูหรอกข้างในมีอะไร เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ชิ้นแรก เฮ้ย เห็นแค่ถุงก็แบบกรี๊ดแล้วอะ tarte นะคะ tarte ก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่มีวางขายใน Sephora นะคะ ซึ่งเบลกรี๊ด blush on ของยี่ห้อนี้มากๆ มันแบบมันดีมากนะคะ คือเคยใช้ตั้งแต่ยังไม่เข้าไทยอะ่ะ จนตอนนี้เข้ามาขายในไทยแล้ว แล้วก็เพิ่งไป วิ่งไปซื้อตัว limited นะคะ ที่เป็น Holiday Set นะคะ ก็อันนั้นหมดภายในวันเดียวนะ ก็คิดดูแล้วกันว่าดีแค่ไหนนะคะ ข้างในนะคะก็จะมาเป็นถุงแบบนี้ ในนี้คือ เฮ้ย กรี๊ดมาก เป็นเซต ที่มันมีอันนี้อะไรวะ เป็นสกินแคร์เป็นทรีทเมนต์นะคะ แล้วก็มี oil ของ tarte นะคะ แล้วก็มี cheek stain นะคะ ตัวนี้ก็ดีทีเดียว แล้วก็มีมาสคาร่าใช่ไหม น่าจะใช่ มาเป็นเซตเหมือนกัน และที่กรี๊ดมากๆเลยคืออันนี้ นี่ blush Tarte นะคะ นี่เป็นไซส์จริงนะคะ 5.6 กรัม เปิดข้างในให้ดูดีกว่าเนาะ นี่มีวิงวิงด้วยนะคะว่ายังไม่มีสีนี้ คือที่ซื้อมาตอนแรกมันจะมีเป็นสีแดงๆจำชื่อสีไม่ได้นะ แล้วก็ที่เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลย คือตัวที่เป็น Holiday Set นะคะ ซึ่งแบบเขาขายหมดภายในวันเดียวอะ่ะ คือโชคดีมากที่วิ่งไปซื้อตอนเช้านะไม่งั้นไม่ทันจริงปีที่แล้วอดนะคะ เพราะว่าไปไม่ทัน ก็สีนี้ชื่อว่า Adore นะคะ Adore เดี๋ยวดูชิ้นต่อไปนะคะอุ๊ยมันเยอะมากเลยอะคลิปนี้จะยาวกี่นาทีก็ไม่รู้นะ เพราะว่ากะว่าจะไม่ตัดเลย จะได้ไหม ก็จะมีพวก tester ต่างๆนะคะ มีสำลี ลิอินะคะ มี Egyptian Magic นะคะ แล้วก็มีของแบรนด์นี้ไม่แน่ใจอ่านว่าอะไร Loose หรือเปล่า เยอะมากอะ มีมาร์คหน้าใส มี Japan Gal นะคะ แล้วก็ มาร์คเหมือนกันตระกูลมาร์คนะคะ เป็นของวัตสันนะคะ มีอะไรอีก มีอะไรอีกมีอีก อุ้ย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  double serum ของคาแรงนะคะ มี Nail Treatment Oil นะคะ ของญี่ปุ่นนะ Nail Botanical Nail Treatment Oil กลิ่นกุหลาบนะคะ เป็น oil บำรุงเล็บนะคะ อันนี้เป็นไซส์จริงด้วย oh my god ชิ้นต่อไป อันนี้ใช้ดีมาก คืนนี้เคยใช้หมดไปแล้ว 2 อันนะคะ Lucido L นะคะ อันนี้เป็น Hair Make Supplement นะคะ เป็น oil ใส่ผมนั่นเอง ทำให้ผมนุ่มลื่นนะคะ ดีจริงๆนะ นี่ต้องไปลองนะ Beauty Cuisine Premium Milk Light Body Butter นะคะ มี Roll On ของ Dove นะคะ เครื่องสำอางนะคะ อันนี้ก็จะเป็น L'Oreal Color Rich นะคะ เป็นสีไหล B101 Angel Kiss นะคะ Dry Shampoo นะคะ Batiste นะคะ อันนี้ก็ใช้ดีใช้หมดไป ไม่รู้กี่กระป๋องแล้วอะนับไม่ถูกแล้วอะใช้ดีนะ ลิปสติกอีกแล้วนะคะ นี่เป็นของ Golden Rose นะคะ เป็นแบรนด์ที่เพิ่งเข้ามาขายในไทยได้ไม่นานนะคะ ซึ่งหลายคนกรีดกราดมากบอกว่าใช้ดีใช้ดีนะคะ เดี๋ยวไปลองบ้างนะ พวกไซส์จิ๋วนะคะ มีของซิตรานะคะ ไซส์จิ๋วไซส์จิ๋วอันนี้ก็เป็นกันแดดแบบมูส ยี่ห้ออ่านว่าอะไรวะซีโร่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะว่าอ่านถูกไหมนะ มีEye Makeup Remover ของ Bifesta นะคะ ก็เป็นไซส์มินินะ น่ารัก พกไว้ใช้เวลาเดินทางได้สบาย แล้วก็มีนี่ของทันนะ Aromatic Wood Rice Extract Body Milk นะคะ ก็เป็นโลชั่นทาตัวเนาะ ก็มีอันนี้ค่ะ จากยี่ห้อเภสัชกร น่าจะเป็น lip balm lip care นะคะ แกะเลยแล้วกัน จริงด้วย เป็น soft lip care pink นะคะ เนื้อเจล สีชมพูกลิ่นเชอรี่ แล้วก็ยังมี อันนี้ที่เป็นแบบ ตอนเด็กๆเคยใช้อ่ะ เป็น lip balm เหมือนกันตลับสีชมพู น่ารักน่ารักนะคะ เนื้อเขาจะลื่นๆหน่อยนะ แล้วก็ยังมีมาร์กอีกแล้ว มาร์กของวัตสันนะคะเจอ Dove อีกแล้ว มี Dove 2อันนะคะ ก็มีตัว tester ตัวเล็กๆ น่ารักนะคะ ของวัสลีน มีของลักซ์ นี่ก็เป็นไซส์จิ๋วเหมือนกันไว้ทดลองใช้ เขาเรียกว่าเป็น Whitening Shower Serum ชนิดล้างออก ก็คือใช้ล้างอาบน้ำนั่นเองนะมีพวกซองๆมาอีกเพียบเลยนะคะ ก็จะมีตัว tester Innisfree นะคะ Apple Juicy Liquid Foaming Cleanser นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Double Effect AC Free Snail Filtrate นะคะเป็นเจลสครับผิว และอีกชิ้นหนึ่งข้างล่างนี้ก็จะเอาไว้ใช้มาสก์นะคะ แล้วก็มีนี่ กระดาษซับมันซูมิเระนะคะ เป็นลายจีบันด้วย น่ารักมากๆเลย มี tester แลคตาซิดนะคะ มีของ อะไรนี่ อันนี้คือเป็นโค้ดเอาไว้อ่าน e-magazine ของ Ookbee นะคะ Ookbee e-book ยังไม่หมดยังไม่หมดนะคะ มีอีก ซิตราอีกแล้วนะคะ มีซิตรา มีวัสลีนอีกแล้วนะคะ มีหลายรุ่นเนาะ แล้วก็จะมีพวกซองเล็กซองน้อย ก็ Innisfree อีกเช่นกันนะคะ Innisfree นี่มี La Roche-Posay ด้วยนะคะ Effaclar Duo นะคะ La Roche-Posay ไซจิ๋วนะ อันนี้ใช้ดีนะ สิวนี่ผุดเอาเลยนะคะ <laughs> ผุดออกมาเลย อุ้ยมี tester นี้ด้วย Clinique นะคะ tester Clinique อันนี้จะเป็น Repair Wear Uplifting นะคะ แล้วก็ยังมีตัวนี้ เป็น Primer BB ของ Solar นะคะ BB Primer SPF 37 PA บวกบวก มันยังไม่เคยลองแบรนด์นี้เลยอะ่ะ เดี๋ยวไว้ลองก่อนเนาะ น่าสนใจเหมือนกันนะคะ มียาทาเล็บเลฟลอนนะคะ สีม่วง ยังไม่หมดเลย <laughs> เหนื่อยแล้ว มีนี่ค่ะเป็น อายไลเนอร์สีขาวของมิลเล่ เป็น glitter นะคะ เป็นอายไลเนอร์สีขาวมุก มีวิ้งวิ้ง ของมิลเล่นะคะ อันนี้ก็ใช้ดีนะติดทนเหมือนกันนะ มาถึงก้นถุงแล้วเจอ size mini ของแบรนด์ที่แบบชอบมากนะคะ คือของเขาใช้ดีเลยแหละ แต่ว่าแพงทีเดียวนะ ก็ต้องเก็บตังค์ซื้อ นะคะ นี่ RMK ค่ะ ตัวนี้ใช้ดีเป็น cleansing milk นะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ RMK นะคะ Skin Toner นะคะ Treatment Moist นะคะ คือแบบ ใช้ดีมากอะอันเนี้ย จนแบบว่าต้องเก็บตังค์ไปซื้อไซส์ใหญ่มาใช้นะ ช่วงที่แบบผิวพังๆ ผิวแห้งมากอะไรเงี้ย ตบเข้าไปนะคะ ดี เลิศเลยนะ แล้วก็มีอันนี้ เป็น RMK Creamy Polish Base แล้วก็สุดท้ายยังไม่ท้ายสุด Shu Uemura นะคะ Skin Purifier Pore Finish Anti Shine Fresh Cleansing Oil นะคะ หมดแล้ว นะคะสำหรับถุงอ้วนของจีบันปีนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่พลาดไปก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะจ๊ะ คือปีนี้ก็แบบเขาจัดอย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ชั้น 8 ก็มีกิจกรรมมากมายให้ร่วมสนุกนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครพลาดในปีนี้ เอาใหม่ปีหน้านะคะ ยังมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ปีหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็คงต้องรอติดตามกันต่อนะคะ ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณ jeban.com นะคะสำหรับ ทุกอย่างเลย เพราะว่าจริงๆเบลก็เริ่มจากการเขียนกระทู้ในจีบันนะคะ แล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะคะ แล้วก็มาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องขอบคุณป้าจีนขอบคุณทีมงานทุกๆคน ขอบคุณ Website jeban.com นะคะ ก็ขอให้เว็บนี้อยู่กับสาวๆไปนานๆนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้สาวๆลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง แต่งตัวแต่งหน้าทำผมนะคะ ก็มีความสุขกับการดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ เผลอพร่ำเพ้อมาเยอะแล้ว วันนี้ก็ขอลาไปนอนแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ